โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในรายการ PP TV นะครับ รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ไม่ต้องดูเนาะ รอเล่น ดูได้ครับ ดูได้ วันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมแบบไม่โกงกันนะครับ ผมว่าเมื่อตอนนั้นผมก็เล่นมินิเกมแบบโกง ผมลืมบอกไปเลยว่าผมเปลี่ยนแอปแอปอะไรอะ พูดไม่ถูก แอปอัดคลิปลง YouTube ใหม่แล้วนะครับ เป็นแอปนี้เลยครับ แอปนี้ผมไม่รู้นะว่าเสียงมันจะดีคมภาพมันจะคมชัดหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆคือมันเล่นเกมแล้วไม่ไม่แหลกเหมือนแอปจอยเกมครับ ผมไม่ได้ใช้แอปโกงนะครับอันเนี้ย เล่นแบบไม่ใช้แอปโกงกันบ้าง เอานี้มาเอาหกสิบสี่ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไป เนี่ยมันเล่นแม่งโคตรลื่นเลยไม่มีแลกเลยเนี่ย ไม่เหมือนแอปจอยเกม แอปจอยเกมเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ไม่รู้จะตกที่อะไรนักหนา เนี่ยไม่มีความแลกอะไรเลย โคตรลื่นอะ ลื่นมากเนี่ย พอมาขึ้นมาผมก็ตีมันตก บินนี่ว่า ไปเลย มันบินผมก็ไปอ่ะ เอื้อกระโดดตกเองโง่ชิบหายกู เนาะ แอปนี้มัน ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ป้าย โอเค ตึ๊บ เอานี่มา เอารองเท้า ถ้ามีเสียงอะไรเข้าไปในนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ พอดีว่า น้องตื่นตื่น อยู่กลางๆผม บอกให้ไปดูตรงนู้นก็ไม่ไป ฆ่าคนกาก่อนก็แล้วกัน ตายหนึ่ง เชื่อได้เลยถ้าผมไปผมก็โดนมันตีตก มีอะไรให้ผมไหม ไม่มีแล้ว ปึ๊บ เฮ้ย อย่าเปิดกล้อง น่านตายเลยเฮียพอเปิดกล้อง เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปเลย ตอนนี้ได้ชุดเกราะดี ปึ๊บ ลงล่าง ลงล่าง เอาไม้มาด้วย ถือว่าเป็นเรื่องดี รู้ป่ะทำไมถึงดี เพราะว่าเราไม่มีดาบแล้วก็ครับ ดาบกากาไปก่อน อืม ทำไมเราไม่ฟาร์มเป็นดาบหินเลยวะ อือฮึ สามอันพอดี ปึ๊บ ปึ๊บ ที่จริงมันใช้สองอันไม่ใช่เหรอวะ โอเค ขึ้น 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 มันไปกันหมดแล้วเหรอ หรือว่ายังไม่ได้เอาเลย ถือว่าเป็นเรื่องดีที่มันทิ้งดาบเหล็กไว้ให้เราเนาะ ต่อไปเราจะมาเล่นแอปโกงให้ดูกันนะครับ ผมว่าอยู่ตรงกลางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นไง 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 skill เทพ โหโห ที่เล่นเกม Minecraft ไม่มีเสียงเพราะผมปิดนะครับ ตอนเวลาเปิดแล้วมัน ดังเกินอ่ะ ง่ายๆ ดังเกินแล้วมันมีปัญหา ถือยิงก็ไม่โดน อ้าว ชิบหาย เดินตกเองอีก ผมเล่นกากครับ อย่ามาว่าผมเลยครับ ผมขอโทษ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเล่นมินิเกมสงครามเตียงเนาะ แต่ว่าไม่ใช่ อี พี นี้เป็น อี พี หน้า อี พี หน้าน่าจะเอาคุณน้ำตาลมาเล่นด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอา เอ๊ะ ไม่รู้ว่าเขาเอาจะมาหรือเปล่า แค่นี้น่าจะพอสม เอ้ย แค่นี้น่าจะ ใช้ได้พอสมควร เออ เป็นเพื่อนกูเปล่า กูเป็นเพื่อนงั้นแหละ พอมึงต่อบล็อกมากูก็ให้โอกาสตีมึงตกจบ ถามว่าใจมาไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไปเว้ย ไปตรงกลาง ไปตรงกลาง หาของ หาของ ทำไมไม่ได้นี่ธนูมั้งวะ ได้แต่ลูกธนูเนี่ย อย่า ตรงกลางจะเป็นเป้าให้มัน เราต้องไปอยู่แถบด้านข้างครับ อืม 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 ตายซะเถอะมึง ดีมาก ดีมาก ตกไป ลอยมาจากการก่อน อือ ไอ้เชี่ยนี่ มึงอย่าลุมกูดิ อย่าลุมกู พอมาแล้วมึงก็เป็นอย่างเงี้ย แม่งเสือกลุมกูนั่น ตกตายเลย อย่างน้อยกูว่าคิวได้ กี่ตัววะ จำไม่ได้ อีกรอบนึง อีกรอบนึง แล้วเราก็ปิดคลิปกันนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตุ้ย ตุ้ยตุ้ยมันเลย เมื่อกี้เนี้ยที่ผมชนะมาตลอดตลอดเพราะว่าผมได้ของโหดด้วยแหละ ดาบหินก็จริงแต่เกาะโหดอ่ะ คราวนี้ดาบโหดไว้แต่เกาะไม่โหดก็ ซีมองเทงครับ ง่ายๆเลยนะ เพราะว่าเล่นแอปจอยเกมอะตอนเวลาไปตีเพื่อนอะ ตอนเวลาไปตีคนอื่นเนี่ยแม่งโคตรแหลกเลย พอโคตรแหลกทีนี้แม่งก็ตีมันไม่โดนแล้วผมก็ตายตลอด อือหือคราวนี้กูแหลกเอง อืม กูจะไปฆ่ามัน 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 เดินตกตายเอง โคตรเลย โคตรเอิร์ธติง อย่าไปด่าเขา เพราะเราก็เคยเดินตก ตกตกตายเอง ทำอะไรมึงเนี่ย เออ กูไปฆ่าคนอื่นก็ได้ปะ ตึ๊บ ตึ๊บ ไอ้เหี้ยนี่มึงมึนปะเนี่ย เออ กูรู้เลย ไอ้เหี้ยนี่โกง ไอ้เหี้ยนี่แฮก แฮกเหมือนผมไม่มีผิด ไปแล้วเว้ยกู ตึ๊บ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  มึงบวกกันอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่อะไร กูจะได้ไปบวกด้วย ไอ้เหี้ยมึงชนะได้ไง ไง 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 จริงมันต้อง เหี้ยนี่ต่อคืนฉลาดไหม อืม กูก็ขึ้นบ้างอะ หัวร้อนเกมมิ่งแล้วเว้ย ใครขุดวะเนี่ย นั่นไง โดนลอยละ โดนใครลอยวะ มันมีธนู สัตว์เอ้ย หัวร้อนเกมมิ่ง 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 ตึ๊บ ปึ๊บ อืม โดนใครยิงดีกว่า อยู่เงี้ยนะโดนยิง สัตว์เอ้ย มันมาข้างบนกูก็ไปข้างล่างอ่ะ เอาดิ มันมองไม่เห็นผมหรอกผมรู้ผมเรียนมา รีเลือดก่อน มันอยู่ไหนเนี่ย เลือดมันรีเร็วๆดิ อุ้ย ก็ยังไงวันนี้ก็ต้อง ขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ